เฮ้ยเจ้ากระรอกน้อยลงมาให้ฉันจับซะดีๆนะโอ้ยโอ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะหรือว่าจะเป็นเจ้ากระรอกน้อยโอ้ยตัวอะไรจะแข็งวะเนี่ยโอ้ย เฮ้ยเจ้ากระรอกน้อยลงมาให้ฉันจับซะดีๆนะเฮ้ย นี่ไม่ยอมลงมาใช่ไหม ถ้าแกไม่ยอมลงมาเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปจับเองนะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลงมาให้ฉันจับซะดีๆนะหน่อยแง่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ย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 เสียนแทงตูด เฮ้ยจับไว้นะเจ้ากระรอกน้อยอย่าให้ฉันได้จับได้นะถ้าฉันจับได้อะฉันจะไม่เอาแกเป็นสัตว์เลี้ยงแต่ฉันจะเอาแกไปผัดเผ็ดกินนี่ เฮ้ย คิดออกแล้วไปหาเชือกในถังขยะเอามามัดเพื่อปีนขึ้นไปดีกว่าเอ้ย ลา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  เจอถังขยะแล้วเอาละ เฮ้ย ตัวอะไรวะ หรือว่าจะเป็นเจ้ากระรอกน้อย <laughs> คราวนี้แกไม่รอดแน่โดนฉันจับแน่แน่ โอ๊ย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 ตัวอะไรจะแข็งวะเนี่ยโอ๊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 ย โอ๊ยตัวอะไรกัดมือวะเนี่ยโอ๊ยไม่อยู่แล้วไปแล้วเว้ย